เป๊กโชว์หวานใส่ธัญญ่าในวันครบรอบแต่งงาน 14 ปี คู่รักที่ครองรักกันมายาวนานให้อภัยและปรับความเข้าใจกันมาตลอด แม้มีเรื่องราวส่อแววขาเตียงสั่นสำหรับเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูล กับภรรยาธัญญ่าธัญญาเรศ จากที่เห็นข่าวข่าวกันอยู่แล้วว่ามีเรื่องกระทบความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่สาวธัญญ่าก็เอาอยู่จนยกให้เป็นเมียหลวงยืนหนึ่ง ขวัญใจของใครหลายๆคน ล่าสุดเป๊กได้โพสต์ภาพคู่ภรรยาพร้อมข้อความสุดหวาน ครบรอบแต่งงาน 14 ปีเอาซะหน่อย ท่ามกลางเพื่อนๆพี่น้องเข้ามาแซวความน่ารักของคุณพ่อคุณแม่จำนวนมากเลยล่ะค่ะ